หนังสือเสียงเรื่องคุณโสภาป่วนเมือง ประพันธ์โดยวริษฐา ก่อนฟังคลิปนี้ฝากทุกท่านกด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานต่อไปของวริษฐาด้วยนะคะ คุณโสภาป่วนเมืองตอนที่ เก้า โดยวริษฐา รถเบนซ์สปอร์ตสีดำคลับมันปราบ ต้องแสงอาทิตย์ยามอัสดง แล่นฉิวมาตามถนน ปฏิการและสิทธิ์ต่างนั่งมาด้วยกัน สายตาของทั้งสอง ต่างจับจ้องหนทางที่กำลังจะไปอย่างขมักเขม้น ตามจุดหมายของเขาทั้งสองคน ต่างฝ่ายต่างก็มีจุดหมายอันเดียวกัน การแก้แค้น อย่างไรเสียวันนี้ เขาทั้งสองก็จะต้องแก้แค้น ต่อแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองให้สำเร็จไปเสียที ไม่งั้นชาตินี้ทั้งชาติ เขาทั้งสองคนก็คงจะนอนตายตาไม่หลับแน่ๆ เกิดมาเป็นชายชาตรีทั้งที จะมาเสียศักดิ์ศรีไป เพราะผู้หญิงหากินก็สิ้นชาติเกิดกัน ยิ่งจะไม่ได้แก้แค้นอีกด้วย อย่างกับฉลบชไลที่ไม่เคยแก้แค้น ซ้ำก็ยังจะมีใจเวทนา ต่อแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองเสียอีก น่าเสียดายแทนฉลบชไลก็ยังจะหวังให้แก๊งยายคุณโสภาป่วนเมือง มองเห็นคุณงามความดีของเขา เห็นทีว่าจะยากซะแล้ว ปฏิการและสิทธิ์ครุ่นคิดเหมือนเหมือนกัน ปฏิการก็ยังอดที่จะนึกไปถึงบทคำฉันบทหนึ่งขึ้นมาอย่างบังเอิญ ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยน อุปสรรคใดๆ ความรักเหมือนโคถึก กำลังคึก ผิขังไว้ ก็โลดจากอกไป บ่ยอมอยู่ณที่ขัง ความรักทำให้คนตาบอด และนายฉลบชไลก็กำลังตาบอดอย่างสนิท อันที่จริงแล้ว การที่เขาและสิทธิ์จะพยายามทำลายล้างแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองนั้น จะใช่ว่าเพื่อเขาและนายสิทธิ์สองคนเสียที่ไหนกัน แต่เพื่อผู้ชายทั้งโลกต่างหาก อาชีพค้าเนื้อสดบังหน้า และรูดทรัพย์ตามหลังของแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองนั้น ใช่ว่าจะหลอกลวงแต่เพียงชายไทยเสียที่ไหนกัน หากยังมีชายต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทยแล้ว และได้พบเจอกับแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองเข้า ชายต่างชาติก็ต้องเจอแบบเดียวกับพวกเขา ซ้ำก็ยังอาจจะเจอดีหนัก ยิ่งเสียไปเสียอีก เสียชื่อเสียงของประเทศไทยหมด ก็เพราะแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองนี่แหละ ยิ่งแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมือง จะงดงามไปเสียทุกๆคน ความวุ่นวายก็จะยิ่งเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น อันที่จริงแล้วก็น่าอยู่หรอกที่จะให้ฉลบชไลต้องหลงจนลืมเพื่อนฝูงอย่างเขาทั้งสองไป ก็บรรดาเจ้าหล่อนสวยซะออกขนาดนั้น ยิ่งกับยายคุณโสภาป่วนเมืองคนที่ปฏิการได้พบเจอเขายอมรับว่าความงดงามของเจ้าหล่อนนั้นนางฟ้านางสวรรค์ยังอายผู้ชายคนไหนๆก็อดใจไว้ไม่อยู่แม้แต่ตัวปฏิการเองก็ยังต้องเผลอใจไปชั่วครู่ชั่วคราวด้วยเหมือนกันแต่เมื่อจะหวนคิดไปถึงความร้ายกาจของเจ้าหล่อนแล้วอารมณ์ดังกล่าวก็ดับวูบลงกลับกลายเป็นความแค้นขึ้นมาอีกครั้ง ผู้หญิงมีราคี ปฏิการและสิทธิ์ต่างพยายามยกประโยคนี้ขึ้นมาทิ่มแทงหัวใจของเขาทั้งสองในทุกครั้งที่เกือบจะเผลอใจหลงไหลไปกับความงดงามของแก๊งคุณโสภาเข้า แต่หากเจ้าหล่อนนั้นจะไม่มีอาชีพอย่างว่าบางทีการตามล่าแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองในครั้งนี้ก็อาจจะเต็มไปด้วยความหวานฉ่ำมากกว่าที่จะเป็นความขมขื่น เสียดายจริงๆว่ะไม่น่าเลย จู่ๆเสียงของสิทธิ์ก็บ่นพึมพำใบหน้าหล่อคมขำดูเลื่อนลอย ปฏิการสะดุ้งและหันขวับไปมองหน้าสิทธิ์อย่างงงๆ นายสิทธิ์นายเป็นอะไรไปหรือวะ ปฏิการถาม ดวงตาทั้งสองข้างของเขาจ้องจับมองดูฝ่ายตรงข้ามด้วยความตื่นเต้นและสงสัยจนเป็นประกายแวววับ สิทธิ์สะดุ้งตื่นจากภวังค์แห่งความครุ่นคิดอันเกิดจากความลุ่มหลงไปชั่วขณะสั่นศีรษะอย่างเลื่อนลอยยิ้มเขินๆรักคนขมขื่น นายกำลังจะมีอาการเหมือนกับนายฉลบมาแล้วนะ ปฏิการถามอีกเพราะเขากำลังคิดไปว่าเขาน่าจะอ่านแววตาและสีหน้าของเพื่อนรักออกแต่เขาก็ยังไม่อยากจะโทษว่าเป็นความคิดของเพื่อน ก็เจ้าหล่อนสวยกันซะป่านนั้นแม้แต่ใจของเขาเองยังเผลอไป แต่ระหว่างส่วนรวมกับส่วนตัวแล้วเขาควรที่จะเลือกส่วนรวมเพื่อผู้ชายทั้งประเทศหรือจะเป็นทั้งโลกก็ยังว่าได้และที่สำคัญเขากำลังจะทำเพื่อประเทศชาติจะไม่ปล่อยให้แก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองต้องออกฤทธิ์ออกเดชต่อผู้ใดได้อีกต่อไป ขอโทษว่าเพื่อนรักมันเผลอใจไปชั่วคู่ชั่วยามนะวะ สิทธิ์รับสารภาพอย่างเลื่อนลอยสายตายังคงทอดยาวไกลออกไปทางหน้าต่างรถด้วยความทรมานอย่างเจ็บแค้นขมขื่นอีกมากมายก่ายกอง ปฏิการทำหน้าที่เป็นผู้ขับ เผลอมองหน้าสิทธิ์แล้วถอนหายใจอย่างสมเพช ความมืดมิดเริ่มโรยตัว ขณะที่ปฏิการพารถเลี้ยวสู่ลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ที่เขาและสิทธิ์แน่ใจว่าจะเป็นแหล่งกบดานของแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองอย่างแน่นอน และเขาทั้งสองต้องสลัดความลุ่มหลงที่เผลอใจไปชั่วขณะกับแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองออกไป จากใจของเขาทั้งสอง ขณะที่เปิดประตูรถและก้าวเข้ามายังอพาร์ตเมนต์เดินมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ของอพาร์ตเมนต์บอกจุดประสงค์อันมิใช่ความจริงก็ตรงที่ว่าเขาทั้งสองเป็นญาติสนิทกับแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมือง ฝ่ายประชาสัมพันธ์ทำหน้ารับรู้ก่อนเอ่ยบอกเสียงเรียบขึ้นว่า เห็นขึ้นห้องไปเมื่อครู่นี้เองค่ะ อยู่กันครบไหมครับ สิทธิ์เสถามทั้งที่เขาเองก็ยังไม่รู้ด้วยว่าแก๊งยายคุณโสภาจะมีกันสักกี่คน ครบสามคนเลยค่ะ จะให้โทรตามเธอทั้งสามคนลงมาพบไหมคะ หรือว่าจะขึ้นไปพบเธอทั้งสามคนกันเองนะคะ คิดว่าขึ้นไปพบเองจะดีกว่าครับ ปฏิการพูดอย่างไม่ต้องคิด ก็คนกำลังจะไปจับผิดอยู่นี่ เหมือนกับตำรวจที่กำลังไล่ล่าคนร้าย แล้วเรื่องอะไรกันที่จะให้เจ้าตัวต้องรับรู้เสียก่อน ได้รับรู้เลขห้องของแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองจากอีกฝ่ายแล้ว ทั้งสองจึงพาตัวเองเดินไต่ไปตามขั้นบันไดนั้น โดยที่มีประชาสัมพันธ์สาวมองตามหลังไปอย่างงงๆ และอดที่จะคิดนินทาอยู่ในใจไม่ได้ว่า ปีชาติก็ยังไม่เคยมีหนุ่มคนไหนจะกล้าบุกมาหาเจ้าหล่อนทั้งสามคนเลย ไม่เชื่ออย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าชายหนุ่มรูปงามทั้งสองจะเป็นญาติกับสามสาวนั่น จะต้องเป็นคู่รักของหญิงสาวสวยทั้งสาม แต่จะเป็นของใครนั้นแม่ประชาสัมพันธ์ต้องคอยลุ้น เสียงเคาะประตูจากภายนอกห้องกระทบเข้ามาในความรู้สึกของเจ้าหล่อนทั้งสาม แพรวพิลาสสะดุ้งโหยง ลุกขึ้นนั่งอิงศีรษะกับหมอนอยู่เหนือขอบเตียง แล้วสายตาของสามสาวต่างจ้องมองหน้ากันและกันอย่างงงงัน โดยปกติแล้วห้องของเจ้าหล่อนทั้งสามก็จะไม่เคยมีเสียงเคาะประตูห้องแต่อย่างใด เจ้าหล่อนทั้งสามจะไม่เคยมีญาติโยมมาเยี่ยมเยือนมาก่อนเลย มาเช่าห้องอพาร์ตเมนต์อยู่อย่างนี้ก็ถือเป็นความลับ สายตาของสามสาวยังคงมีแต่ปริศนา และต่างก็ส่ายหน้าปฏิเสธต่อกันและกัน ขณะที่สามสาวยังคงใช้สายตาจ้องมองหน้ากันและกันอยู่นั้น พลันเสียงเคาะประตูห้องก็ยังคงดังขึ้นมากระทบกับโสตประสาทของทั้งสามคนอีก สงสัยว่าจะมีใครมาเคาะประตูผิดห้องน่ะ แพรวพิลาศพูด พลางก็ลุกจากเตียงนอนอย่างอ้อยอิง และเดินไปหมุนลูกบิดประตูห้องให้เปิดออก ชะโงกหน้างามๆของเจ้าหล่อนไปยังร่างสูงของสองชายหนุ่มที่ยืนเด่นอยู่เบื้องหน้า ในขณะที่สองหนุ่มก็ก้มมองตอบเจ้าหล่อนด้วยเหมือนกัน คุณ เจ้าหล่อนร้องทักปฏิการด้วยความประหลาดใจและตื่นตระหนก ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า ผู้ที่ถูกเจ้าหล่อนชิงทรัพย์มาเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง จะบุกรุกมาจนถึงอพาร์ตเมนต์ และก็ยังคิดไม่ถึงอีกด้วยว่า เขาจะรู้จักที่อยู่ของเจ้าหล่อน แต่เรื่องที่เขาจะรู้จักและมาที่นี่ได้อย่างไงนั้น ก็คงจะไม่เท่ากับว่าเขามาที่นี่เพื่ออะไรกัน แววตาของพระพิราชฉายแววฉงน หัวคิ้วอันงามขมวดมุ่นเข้าหากัน สวัสดีครับคุณโสภา ปฏิการพูดเสียงอ่อนโยน โค้งศีรษะนิดหน่อยให้แก่เจ้าหล่อน ดวงตาอันมีประกายคมกล้าของเขาจ้องมองเจ้าหล่อนอย่างสมเพชเวทนากึ่งเข็นเขี้ยว ฉันไม่ได้ชื่อโสภาอะไรของคุณทั้งนั้น อ๋อ งั้นหรือ ไม่ได้ชื่อโสภาหรอกหรือ สองชายหนุ่มทำเสียงล้อพูดขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียงกัน ใครมาหรือยายแพรว เสียงของทวิกาดังขึ้น หลังจากที่เห็นว่าแพรวพิราชเงียบไปนาน แพรวพิราชเริ่มทำอะไรไม่ถูก จึงได้แต่ถอนใจยาว แล้วฝืนยิ้มระโหย คล้ายจะพูดสิ่งใด แต่แล้วก็พูดไม่ออก โอเคครับ คุณไม่ใช่คุณโสภา งั้นก็คุณแพรวก็ได้ครับ ปฏิการพูดเสียงอ่อนโยน มีแววอาทรเกิดขึ้นมาเล็กน้อย อย่างไม่ทันตั้งใจ ที่ดวงตาคู่คมกริบของเขา แพรวพิลาสยังคงยืนนิ่ง ราวกับจะถูกสะกดด้วยมนต์ขลัง ความรู้สึกอึดอัดกับภาวะบีบคั้น ที่เจ้าหล่อนเริ่มมึนงงมากยิ่งขึ้น เหมือนกับว่าเจ้าหล่อนกำลังจะเดินมาถึงทางตัน ไม่มีทางหนีที่จะเอาตัวรอดไปได้ นี่เจ้าหล่อนจะจนตรอกไปแล้วจริงๆหรือไง เราสองคนน่ะ ไม่ใช่พญามัจจุราชหรอกนะคุณ ไม่ต้องตกใจกลัวจนถึงกับหน้าซีดเซียวไปอย่างนั้นหรอก สิทธิ์พูดเสริมขึ้น ฉันไม่เคยรู้จักคุณทั้งสอง แพรวพิลาสเสียงแข็งและเอื้อมมือจะไปปิดประตูห้องแต่ปริการก็ยังไวกว่าเขาจึงยึดประตูนั้นไว้ทันการกิริยาของแพรวพิลาสจึงผงะหนีห่างจากเขา เลือดฉีดผ่านไปทั่วร่างกายใบหน้าแดงเข้มริมฝีปากเม้มบังคับมิให้สั่นระริกด้วยความโกรธ เมื่อเห็นร่างสูงของสองชายหนุ่มก้าวตามเจ้าหล่อนเข้ามาภายในห้องด้วย ยีวิ เยรินช่วยฉันด้วยมีคนบุกรุกเข้ามาในห้องเราสงสัยว่าจะตามมาฆ่าพวกเราทิ้ง แพรวพิลาสบอกเสียงหลงหากแต่ในตาอันหวานซึ้งกลับมีแววกลับกลอกอย่างมากล้นไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมนานาประการสองหนุ่มก็อ่านแววตาของเจ้าหล่อนออกนี่ก็คงจะคิดมีเหลี่ยมกับพวกเขาอีกเหมือนเคย แต่เมื่อสายตาของสิทธิ์มองไปพบเข้ากับร่างบอบบางของบุษรินและทวิกาที่ยังคงนุ่งกางเกงขาสั้นที่ต่างสีกันเช่นเดียวกับเสื้อยืดที่ต่างสีกันอีกด้วยแบบอยู่กับบ้านก้าวออกมาพร้อมกับเครื่องมือพร้อมที่จะสู้รบกับเขาทั้งสองสองหนุ่มจึงถอยหลังวูบมีพร้อมทั้งมีดและไม้ใครกันจะไม่หวั่น เดี๋ยวคุณพวกเรามาดีนะ สิทธิ์พูดเสียงสั่นๆสายตายังคงจับจ้องอยู่กับมีดที่อยู่ในมือของบุษรินและไม้ท่อนใหญ่ๆที่อยู่กับมือของทวิกา พวกเรามาดีกันจริงๆนะคุณ ถึงแม้ว่าพวกคุณจะเคยทำให้พวกเราต้องเจ็บและอายมาก่อนหน้าแล้ว ปฏิการพูดในตาเริ่มเป็นมิตรมากยิ่งขึ้น ก็เพราะสายตาคู่คมกริบของเขาเหลือบไปมองเห็นชุดเครื่องแบบนักศึกษาของทั้งสามสาวเขาแน่ใจแล้วว่าเจ้าหล่อนทั้งสามทำทุกอย่างไปก็เพื่อความอยู่รอดของชีวิตตน ความจริงแล้วเขาเองก็ไม่ได้คิดจะทำลายล้างพวกเจ้าหล่อนเท่าไหร่นักหรอกหากว่าเจ้าหล่อนทั้งสามไม่ใช่คนเลวโดยสันดานคงไม่มีใครหรอกที่เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วจะปรารถนาเป็นคนเลวปฏิการเชื่อเช่นนั้น สายตาของสิทธิ์เริ่มประสานกับบุษรินดวงตาอันคมกล้าของสิทธิ์มีประกายจ้องมองบุษรินอย่างสมเพชระคนขมขื่นหากไม่ใช่เพราะเจ้าหล่อนจะเผลอเขียนจดหมายและบอกชื่อแก่เขาเขาก็คงไม่ได้รับรู้และเห็นถึงความเป็นอยู่ของเจ้าหล่อนโดยเฉพาะกับชุดนักศึกษาที่แขวนอยู่กับผนังของห้อง จริงหรือที่ว่าจะมาดีน่ะ แพรวพิลาศเป็นคนถาม ในตาคู่สวยฉายแววหวาดระแวงระคนกับความกังวลและร้อนรน ปฏิการพยักหน้าและส่งรอยยิ้มอันเต็มเปี่ยมไปด้วยไมตรีจิตจากความคิดที่จะทำลายล้างแต่แรกเริ่มเจือจางลงก็เมื่อแลไปพบกับชุดนักศึกษานี่แหละ ยังมีสาวๆอีกมากมายหลายคนที่จำเป็นต้องยึดอาชีพขายตัวเป็นหลักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวและตัวเองแต่ในกรณีอย่างกับแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองนี่เขายอมรับในความดีงามของเจ้าหล่อนอยู่อย่างก็ตรงที่ไม่ยอมทอดกายพีใจให้กับชายใดเลยยังคงรักษาความเป็นกุลสตรีอย่างเหนียวแน่นแม้ในแต่แรกจะนึกชิงชังว่าแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองจะเป็นพวกรูดทรัพย์หนักต้มตุ๋น พวกคุณไม่ได้พาตำรวจมารวบพวกเราทั้งแก๊งเข้าคุกแน่นะ บุษรินถามกัดริมฝีปากตัวเองเพื่อสะกดกลั้นความรู้สึกบางอย่างหากแต่สายตายังคงทอดมองสิทธิ์ด้วยประกายตาอันเว้าวอนและอ่อนโยน สิทธิ์สายหน้าอย่างอ่อนโยนและยิ้มให้แก่บุษรินด้วยอาการเดียวกับที่บริการส่งยิ้มให้แก่แพรวพิลาศ แพรวพิราชและบุษรินจึงสบในตากันอย่างมีความหมายแต่ขณะที่ทั้งสองสาวสบในตากันอยู่นั้นร่างบอบบางของทวิกาก็ได้เดินหายเข้าไปในห้องอย่างเงียบๆเพราะเจ้าหล่อนกำลังคิดไปว่าบางทีอำนาจอันลี้ลับบางอย่างที่ก่อเกิดมาจากความเห็นใจความสมเพศเวทนาอาจจะก่อเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาอย่างชนิดที่เจ้าตัวก็ยังไม่ทันจะรู้สึกตัวเช่นกับอารมณ์แห่งรักและอารมณ์แห่งรักนี่แหละอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปได้เสมอจากความชั่วร้ายกลับกลายมาเป็นความดีงามในที่สุดเช่นกับอารมณ์แห่งรักของเจ้าหล่อนที่มีให้กับชายหนุ่มผู้หนึ่งที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของเจ้าหล่อนด้วยลักษณะเดียวกับแพรวพิลาศและบุษริน ทวิกาทิ้งกายลงนั่งกับพื้นที่เบื้องหน้ามีพระพุทธรูปตั้งอยู่ยกมือขึ้นพนมและอธิษฐานขอให้ชายหนุ่มผู้นั้นได้หวนกลับมาหาเจ้าหล่อนบ้างเช่นเดียวกับแพรวพิลาศและบุษริน แพรวพิราชจำเป็นที่จะต้องเชื้อเชิญให้ปฎิกาและสิทธิ์เข้ามานั่งอย่างห้องรับแขกอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวเพราะการที่เจ้าหล่อนและบุษรินจะยืนรับแขกหน้าห้องก็จะดูเป็นการประเจิดประเจ้อแก่บุคคลนอกที่เดินผ่านไปมาซึ่งบริการและสิทธิ์ก็รู้สึกพึงพอใจ ดื่มน้ำกันก่อนสิคะ บุษรินพูด ขณะที่เลื่อนแก้วน้ำใสสะอาดให้แก่ชายหนุ่มทั้งสอง หากแต่ชายหนุ่มทั้งสองต่างไม่ใส่ใจใดๆกับแก้วน้ำนั้น ยังคงฝังใจกลัวอยู่กับเหตุการณ์ที่ผ่านมา ขนาดระวังตัวทุกลมหายใจเข้าออก เขาทั้งสองคนยังเจอดีจากแก๊งยายคุณโสภาเลย และนี่บุกเข้ามาจนถึงห้องของเจ้าหล่อน อย่างนี้แล้วจะไม่เจอข้าหมกท่อน้ำไปหรอกหรือ ดื่มเถอะค่ะ รับรองว่าวันนี้จะไม่มีลูกเล่นใดๆกับคุณทั้งสองแน่ค่ะ ถ้าคุณทั้งสองจะมาดีกันจริงๆ แพรวพิลาสพูดอย่างอ่านสายตาของสองชายหนุ่มออก ดวงตาแพรวๆและริมฝีปากยิ้มเยาะอย่างมีเลศใน สองชายหนุ่มจึงสะดุ้งอย่างพร้อมเพรียงกัน หน้าซีดเผือกลงไปชั่วครู่ และเมื่อจะตั้งสติขึ้นมาได้อีกครั้ง จึงระบายลมหายใจยาวอย่างพร้อมเพรียงกัน มนุษย์ที่มีความแค้นแล้วไม่ยอมลืม ย่อมเจ็บปวดอยู่เสมอ และผมกับเพื่อนก็จะไม่ขอเป็นมนุษย์ประเภทนั้นแน่ๆล่ะครับ ปฏิการพูดเสียงอ่อนโยน ความรื่นรมฉายอยู่ในสีหน้า และสะท้อนออกมาจากดวงตา เขามั่นใจแล้วว่า เขาจะขอเป็นมิตรกับเจ้าหล่อนมากกว่า ที่จะขอเป็นศัตรูดังแต่แรก แผ่วพิราชสบในตากับบุษรินอีกครั้ง อย่างมีความหมายให้แก่กัน อันที่จริงแล้ว ความสุภาพอ่อนโยนในตัวสองชายหนุ่ม ก็มีจนประจักษ์แก่สายตาของสองสาว นับแต่วันแรกที่พบกันเสียด้วยซ้ำ แต่เพราะกฎของแก๊งคุณโสภาป่วนเมืองหรอก ที่ทำให้เจ้าหล่อนทุกๆคนต้องกระทำการร้ายต่อพวกเขาไป และหากจะลองคบดูนิสัยของพวกเขาสักพัก มันก็คงจะไม่มีอะไรเสียหาย จะมีก็แต่ฝ่ายพวกเขานั่นแหละ ที่จะถูกเจ้าหล่อนรูดทรัพย์เสียอีกเมื่อไหร่ก็ย่อมจะได้เสมอ ยิ่งจะก้าวเข้ามานั่งอยู่ในห้องอีกด้วย เผลอๆก็ยัดให้เสียอีกข้อหา ปลุกปั้มเจ้าหล่อนนั่นไง พวกผมอยากจะเป็นเพื่อนกับพวกคุณ ปฏิการบอก ดวงตาที่แพรวๆอยู่เป็นนิด บัดนี้ค่อนข้างขรึม พวกผมจริงใจกับพวกคุณจริงๆนะครับ งั้นผมกับเพื่อนก็คงจะแจ้งความรวบพวกคุณไปจนหมดแก๊งแล้วล่ะครับ ในข้อหารูดทรัพย์พวกผม สิทธิ์พูดเสียงอ่อนโยน และออกจะน้อยใจนิดๆ ดวงตาอ่อนไหวของเขามีลักษณะเดียวกันกับน้ำเสียง แน่ใจหรือคะ ที่จะยอมลดตัวมาเป็นเพื่อนกับพวกเราที่มีอาชีพขายบริการนะคะ สีหน้าและเสียงของแพรวพิลาศเครียดขึ้น ลำคอระหงดูเหมือนจะแข็งขึ้นเล็กน้อย จริงครับ สองชายหนุ่มชิงกันตอบ และก็พากันหุบปากลง เมื่อสายตาของแพรวพิลาศที่มองมาอย่างดุดุและก็หวานซึ้งอย่างลืมความดุจากในตาคู่งามนั้นไปได้มากทีเดียว ขอพูดตรงๆเลยนะคะ ว่าพวกคุณอย่ามายุ่งกับพวกเราเลยค่ะ พวกเรารู้ทันกับพวกคุณหรอกนะคะ ที่จะขอมาเป็นเพื่อนน่ะ เพราะต้องการที่จะให้พวกเราเลิกอาชีพที่ทำกันอยู่ใช่ไหมคะ บอกได้เลยค่ะ ว่าพวกเราจะขอยึดอาชีพนี้ไปตลอด จนกว่าที่พวกเราจะแก่ตาย น้ำเสียงและวาจาสนิทสนมของแพรวพิลาศเป็นกันเองมากยิ่งขึ้น แต่กลับจะระคายความรู้สึกของสองชายหนุ่ม จนต้องผวาหันมาสบในตากัน ด้วยความรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนขึ้นมาเสียเฉยๆ